บาทโอ้โหนั่นโอ้กูว่าเจ็ดร้อยก็ปันกันหน่อย
ดังเห็นกำหนึ่งนี่นะเจ้า เพราะฉะนั้นกำเดียวจะขออนุญาตว่า คุณเศรษฐาทวีสินคาดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทยนะคะ ผู้สมัครพรรคเพื่อไทยของเรานำทีมโดยคุณวรวัฒน์ที่เป็นขวัญใจของพี่นีลักษณ์หมายเลขสี่อันนี้เป็นจะเป็นเขตอำเภอเมืองคือเขตหนึ่งนะเจ้าเนาะ
เลยเนอะแต่ว่ามาเจอสจมายุรีนี่เขาเจ้าอู้เมียงไหล
นะคะ ส่วนเบอร์เขต ก็จะไปดูตามผู้สมัครนะคะ เขตหนึ่งให้แป้คะแนนถล่มทลายนะเจ้า ถึงจะได้ทำให้พี่แมวจะได้เปิ้ลจะได้เป็นรัฐมนตรี อ่านี่ค่ะ นี่คือสิ่งหนึ่งที่ปอยอ่ะปลาบปลื้มมากๆค่ะ พี่แมว โอ้โห สุดยอดมากๆเลยนะคะ ฝากพี่น้องด้วยนะคะปอยไม่ขออะไรมากปอยอยากให้พี่น้องสามารถ
อ่าข้ามแยกนะแขกห้าคุณวรวัฒน์เอื้อพิญญกุลหน่อยค่ะ วรวัฒน์เบอร์วรวัฒน์เบอร์วรวัฒน์เบอร์ ใคร ต่อต่อต่อเจ้า คุณวรวัฒน์เอื้อพิญญกุลเจ้าผู้สมัครพรรคเพื่อไทย เบอร์ห้าเจ้า
สวัสดีครับ พรรคเพื่อไทยเนี่ยมีนโยบายที่ว่า จะแก้ไขเขตแนวป่าไม่หมดเลยตีมาทับซ้อนกันตีอยู่ของเขาเนี่ยตีทำเมืองเขาผมวิธีทำกินเนี่ย จะออกเปลี่ยนเป็นโฉนดที่ของเขาหมดเลยดีก่อน ไอ้ดีตับมือฟังหน่อย นะครับอันนี้คือสิ่งที่จะเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของเราไปในอนาคตอย่างอย่างใหญ่หลวงเลยเพราะถึงวันนี้ปัญหาเขาคือติดเรื่องที่ทำกินไปก่อน อ่าวันนี้เดี๋ยวมาเนี่ยก็จะส่งเราส่งตัวแทนมาบอกเปิ้ลนะครับ ว่าปัญหาของเราคืออย่าง แล้วก็ คือปัญหาผู้ปัญหาว่า เขาอยู่เนี่ยเพียงแต่เขามีโอกาสมีที่ดินทำกิน อ่าทำน้อยเนี่ย จะส่งเสริมปลูกทุเรียนล้านไร่ใครจะสนใจปลูกทุเรียนอ่ามีองค์ความรู้คือมาสอนเธอทำการตลาดคือมดนะครับ มาดูเพื่อเนี่ยผมคิดว่าเป็นโอกาสที่ดีของเขาเนาะ ถูกใจก็ แม่วันนี้มากันดักนี่ ปลื้มเนาะ แต่วันนี้ก็ว่าละผู้ใหญ่ระดับนี้มาอยู่บ้านเราเขาก็ต้องชื่นอกชื่นใจหน่อยนะครับก็ต้องขอบคุณพวกเขาทุกคนตัววันนี้มา เป็นหน้าเป็นตากันไว้ที่นางมือนะสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับปอยสวัสดีครับสวัสดีครับต้องหนานะสวัสดีครับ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 อ๋อมากันได้ อีกทีชัดๆนี่ยี่สิบเลยนะ สองเก้า อ๋อน่าจะสองเก้านะอ่า แล้วบรวัตเบอร์อะไร เบอร์อะไร โอ้โห แบบนี้คนอื่นต้องไปได้คะแนนหน่อยว่าเขาเนาะ นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือโอกาสอย่างใหญ่เลยนะครับที่มา สู่บ้านของเรานะครับ เดี๋ยวเขาจะไปมี เติมเงิน เข้าไปในกระเป๋า ในโทรศัพท์มือถือเขาเนี่ยนะครับ จะเติมเงินให้นะครับคนละหนึ่งหมื่นบาทเลยดีก่อน นี่นี่คนประกาศการวางจะมาถึงของเราในสองนาทีที่ถึงนี่แหละครับนี่บอกว่าต่อไปพรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาลแล้วจะเติมเงินให้พวกเขาเนี่ยคนละหมื่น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 ในบ้านมีห้าคนอ่ะห้าหมื่นเลยดีก่อน นอกจากนั้นแล้วนะครับ ครอบครัวไหน ตี มีรายได้ต่ำกว่า สองหมื่น บาทต่อเดือน ต่ำกว่า สองหมื่น บาทต่อเดือนจะเติมเพื่อได้อย่างน้อย สองหมื่น บาทต่อเดือนเลยดีก่อน โอ้ พอได้ไปสนใจและไอ้เงินห้าสิ่งนี้เรารอคอยมาหลายสิบปีนะครับเรื่องที่ดินกันมักจะเป็นจริงแล้วนะครับ เขาบอกเอายาบ้าไปก่อน เขาบอกเอากัญชาด้วยนะ อย่าไปให้มันเข้ามาในบ้านเนอะ นะครับ
ปรบมือดังๆอีปอปรบมือดังๆเจ้า
อ้าว ขอทางหน่อยครับ อ่าทางนี้ครับทางนี้ครับ นะครับ
เปลี่ยนแปลงจะต้องแข็งแรงเพื่อก้าวทันโลกนี้ประชาจะรวยหรือจนได้รับความเท่าเทียม
ว่าที่นายกรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทยมาหาพวกเขาแล้วนะครับวันนี้นะ
ประเทศไทยต้องสามารถเปลี่ยนด้วยหนึ่งเสียงของพวกเราทุกคน
เออชื่นใจชื่นใจ นะครับ
แก้ปัญหา ไม่ว่าเรื่องไหน ทุกคนทั่วไทยจงร้องก้องไปเพื่อไทยของเรา โอ้ โอ้ ประเทศไทยจะต้องรุ่งเรืองปัญหาบ้านเมืองได้รับการแก้ไข
อันนี้เป็นผู้นำเป็นหัวหน้าเผ่าอาขานะ พรท่านว่าที่อันนี้เป็นผู้นำของเผ่าอาขาบ้านทางใจนะคะ
พลังร่วมสร้างความหวังให้อนาคตไกลแก้ปัญหา
ชุมชนทางใจค่ะ
ไม่ว่าเรื่องไหน เลือกเพื่อไท
อันนี้เป็นของอาขาชุมชนบ้านสลก
ย ก้าวไป
อ้าวพี่น้องเมืองแพร่ดีใช่ไหมครับ
พรรคเพื่อไทยเบอร์ ยี่สิบเก้า นะคะ ก็ได้เดินทาง
ครับ ท่านที่สองครับคุณวรวัฒน์ครับ เป็นที่รักของพี่ๆน้องๆทุกคนในจังหวัดแพร่ครับ เบอร์อะไรครับคุณวรวัฒน์เบอร์อะไรเอ่ยครับ เบอร์อะไรครับ ครับขออนุญาตต่อไปครับ คุณณัฐวุฒิ ใสยเกื้อครับหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยครับ ท่านสุดท้ายครับคุณจักรพงษ์แสงมณีครับนายทะเบียนพรรคเพื่อไทยครับ ครับขออนุญาตนะครับวันนี้เราก็มาพูดตัวแทนหนึ่งท่านครับพูดคุยปัญหาและก็ภาพรวมของการดำเนินการเกษตรกรในจังหวัดแพร่ครับ
ที่อร่อยที่สุดในโลกนะคะ ซึ่งอีกสักครู่จะให้เจ้าของสวนได้นำให้ท่านชิมนะคะ แล้วก็วันนี้ปัญหาของเราก็คือวันนี้จะทำยังไงให้ทุเรียนของเราที่เวลาออกผลผลิตมาพอเจอกับตลาดที่เยอะๆเนี่ยอยากให้ท่านนายกบอกคิดว่าจะช่วยพี่น้องชาวสวนทุเรียนยังไงนะคะอันนี้ที่ของทุเรียนนะคะ ของส้มค่ะ ส้มวังชิ้นมีพื้นที่ทั้งหมด สองหมื่น ไร่ค่ะที่ปลูก วันนี้ส้มของเราราคาดิ่งจนดิ่งสุดๆก็คือกิโลละสามบาทค่ะท่าน นี่เรื่องรสชาติก็เดี๋ยวต้องชิมนะคะ เดี๋ยวจะว่าคุยราคาเรื่องความอร่อยวันนี้ฝากท่านนายกท่านว่าที่นายกนะคะ ยังไงก็ขอให้ส้มราคาของวังชิ้นดีขึ้นกว่านี้ แล้วก็ที่สำคัญขอให้พี่น้องวังชิ้นเนี่ยได้เป็นพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงตามที่ของเราวันนี้ ในเรื่องของปัญหาก็คือเราต้องการที่จะเพิ่มในพื้นที่ของการปลูกส้มโอค่ะ ในเรื่องของข้าวต้องบอกว่าวันนี้พี่น้องชาววังชิ้นวังชิ้นอีกนะคะ
ขอบคุณมากเลยครับผมขออนุญาตเรียนเชิญตัวแทนจากสวนทุเรียนท่านแรกเลยครับ
ทำทุเรียนมาสามสิบกว่าปีครับ แต่เรื่องผลผลิตนั่นบ่มีปัญหา มีปัญหาเรื่องเอกสารสิทธิ์ครับ อ่า ตอนนี้ทุนทุเรียนผมมีแปดไร่ เพจพื้นที่อุทยานมากินไปหาสี่ไร่เหลือสี่ไร่ครับ เดี๋ยวนี้เนาะผมอยากจะฝาก ว่าที่นายกรัฐมนตรีสมัยหน้าเนี่ยช่วยแก้ไขปัญหาทุเรียนของบ้านผม และพื้นที่ดินของบ้านผม
ปีก็อยู่กัน อย่างต้นทุเรียนที่ปรากฏอยู่นี่นะครับ ต้นหนึ่งเนี่ยอายุ ร้อยกว่าปี อันนี้อันนี้เป็นรุ่นหลังนะครับ แต่ที่เนี่ยมีทุเรียนขนาดที่สองสามคนโอบนะครับ จริงๆมีภาพให้ดูนะครับ ใหญ่มากครับ นั่นแสดงว่าเราอยู่กันที่นี่กันมาเนี่ยนะครับ เกินกว่าร้อยปีหมดเลยนะครับ แต่ว่าพอมาทำแนวเขตป่า กรมป่าไม้ขีดเส้นทับแนวทั้งหมดเลยนะครับ จนวันนี้ในเขตอำเภอวังชิ้นเกือบไม่มีที่ดินทำกินเลย ทั้งที่ที่นี่อยู่กันหนาแน่นนะครับ มีประชากรอยู่ประมาณ สามหมื่นกว่าคน แต่ไม่มีเอกสารสิทธิ์เลยแทบจะเรียกว่าน้อยมากนะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนนี้คือสิ่งที่พี่น้องประชาชนเรียกร้องว่า ในสิ่งที่เขาอยู่กันเนี่ยนะครับ อยากให้มีเรื่องของเอกสารสิทธิ์ แล้วการแก้ไขปัญหาเอกสารสิทธิ์ก็สามารถทำไปสู่การทำอ่างเก็บน้ำนะครับ ไปสู่ระบบน้ำให้นะครับ ซึ่งจะทำให้พื้นที่ไม่ถูกปล่อยปละรกร้างว่างเปล่า ไม่มีการเผาป่า ไม่มีการทำอะไร การแก้ไขปัญหา พี เอ็ม ก็จะลดน้อยลง อันนี้คือสิ่งที่พี่น้องประชาชนอยากเห็นในส่วนนี้ครับ
ท่าน ต้องต้องยอมรับนะครับว่าเป็นนักธุรกิจมาก็ไม่เคยมาในบรรยากาศเป็นกันเองอย่างนี้ได้รับการต้อนรับที่อบอุ่นและเป็นกันเอง เมื่อกี้เดินเข้ามาที่มานั่งตรงนี้ที่มองดูข้างบนนะไม่ได้กลัวกลัวทุเรียนตกใส่หัวนะแต่ว่าผมไม่เคยเห็นจริงๆผมไม่เห็นต้นทุเรียนจริงๆแล้วก็นี่ขนาดไม่ใช่สามคนโอบอันนี้ขนาดคนเดียวโอบก็รอบแล้วเนี่ยก็ยังดู น่าทึ่งนะครับแล้วก็ไม่ใช่แค่ พืชผลอย่างเดียว ฟอร์มของต้นก็ดูสวย นะครับก็เลยหันไปดูหลายหน นะครับ เมื่อกี้ทางท่านสจได้กรุณา เอ่อเล่าให้ฟังถึงปัญหาคร่าวๆนะครับ ครับใหญ่เลยนะ ถ้ามีโอกาสก็อยากได้ดูนะครับ ผมผมก่อนมาก็ทำการบ้านเล็กน้อยมีการขูดแล้วก็ทายาธรรมดาธรรมดาไปเนี่ยบางทีมันไม่หายระยะยาวและส่งผลต่อผลผลิตค่อนข้างจะเยอะ พรรคเพื่อไทยด้วยความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยแม่โจ้เรามีการคิดค้นเรื่องยาแก้ โดยใช้จุลินทรีย์ธรรมชาติฉีดเข้าไปที่รากเลยเพื่อช่วยให้การรักษาเนี่ยยั่งยืนขึ้นทำให้พืชผลของเราเนี่ยดีขึ้น เมื่อกี้นี้ก็ดีใจที่บอกว่าเรื่องของผลผลิตไม่ใช่เป็นปัญหาปัญหาคือการตลาด ถูกต้องไหมครับการตลาดอาจจะเป็นเรื่องของการขนส่งด้วยนะครับสองอันนี้เรามาควบคู่กันไปถ้าพรรคเพื่อไทยมาเรื่องการสร้างถนนสร้างทางรถไฟรางคู่เชื่อมต่อเป็นตัวขยายตลาดให้กับพี่น้องเกษตรกรทุกคนเนี่ยดีขึ้นแน่นอนครับ แล้วก็เรื่องของการขยายตลาดนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับเพราะถ้าเกิดผลิตผลออกมาเยอะ มีของออกมาเยอะ พี่น้องกลัวคือกลัวราคาตกถูกไหมครับ แต่ถ้าเกิดเราดูไปแปดปีที่ผ่านมานี้เนี่ยนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันเนี่ยอย่าไปเอ่ยชื่อเขาเลยนะครับเขาเองเขาเขาไม่ได้ไป เปิดตลาดใหม่ๆให้กับพี่น้องเลยนะครับมีหลายประเทศ ที่อยากจะกินทุเรียนไม่ใช่แค่ประเทศจีนประเทศเดียวนะครับเรื่องการขนส่งเรื่องการไปเปิดตลาดเรื่องการไปเจรจาขอโควต้าเพื่อให้เราได้ส่งทุเรียนออกไป ตรงนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่จะระบายสินค้าที่จะออกมาอีกเยอะนะครับทุเรียนพืชยืนต้นอย่างส้มนะครับอย่างเส้นอย่างเส้นส้มโอเนี่ยผมถือว่าเป็นพืชยืนต้นที่ดีเพราะว่าส่งความยั่งยืนได้ดีกว่านะครับแล้วก็เก็บเกี่ยวผลผลิตไปเรื่อยๆเรื่องของการถางป่าเรื่องของการทำไร่เลื่อนลอยนะครับเหล่านี้ก็จะเกิดขึ้นได้อย่างน้อยซึ่งมันก็ผูกพันกับเอกสารสิทธิ์เหมือนกันเพราะนโยบายพรรคเพื่อไทยก็มีนโยบายที่จะออกเอกสารสิทธิ์ให้พี่น้องทุกคนมีสิทธิ์ทำมาหากิน แต่ยังไงยังไงก็ต้องวันนี้ก็ไม่ปฏิเสธนะครับ ผมมาหาเสียง ผมมาขอเสียงจากพี่น้องชาวไทยทุกคนไม่ได้มาเสแสร้งอะไรทั้งสิ้น นะครับมาขอเสียงถ้าเกิดอยากให้นโยบายเป็นจริงก็ขอเบอร์ห้าให้พี่แมววรวัฒน์ซึ่งเป็นคนพื้นที่ อยู่ด้วยกันมานานผูกพันมานานนะครับอยู่กับตั้งแต่ไทยรักไทยตั้งแต่พลังประชาชนมาถึงเพื่อเพื่อไทยเป็นกำลังสำคัญของพรรคเพื่อไทยจากอดีตจนกระทั่งถึงปัจจุบันนะครับคุณณัฐวุฒิเองก็เป็นตัวตึงหรือตัวเต็งนะครับ จนจนฝ่ายตรงข้ามนี่ตัวเกร็งไปหมดแล้วถ้าเกิดเจอคุณณัฐวุฒิขึ้นเวทีเนี่ยนะครับก็เป็นการบ่งบอกว่าเราเอาจริงนะครับเราอยากจะมาแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนชาวแพร่อย่างจริงจังไม่ใช่มาแค่พูดเฉยๆแล้วถ้าเกิดว่าเราได้จัดตั้งเป็นชลน่านพูดแล้วเราต้องการสามร้อยเจ็ดสิบหกแต่ขั้นแรกเนี่ยพี่น้องต้องยกจังหวัดภาคใต้บวกกับเบอร์ยี่สิบเก้าเพื่อให้นายกรัฐมนตรีมาจากประเทศมาจากพรรคเพื่อไทยนะครับ
ครับ การตลาดส้ม ส้มถ้าออกผลผลิตมาเยอะ การตลาดมันไม่ค่อยดีครับ ครับ และอีกเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับเอกสารสิทธิ์ด้วยครับ ครับ ขอบคุณครับฝากแค่นี้แล้วครับ
เมื่อกี้เมื่อกี้ออกเอกสารสิทธิ์อันนี้เป็นนโยบายของเราที่เรากำลังพิจารณาแล้วก็ถ้าเกิดเราได้เป็นรัฐบาลเราก็จะพิจารณาเป็นพิเศษด้วย นะครับส่วนเรื่องของการเปิดตลาดใหม่ๆเนี่ย ผมเชื่อว่าส้มไทยเองก็สามารถส่งไปขายที่เมืองนอกได้ นะครับเราอย่าอยู่ในวังวนเดิมๆที่ส่งไป แค่ อี ยู หรือแค่ยุโรปหรือแค่ญี่ปุ่นหรือแค่จีนนะครับมันมีอีกทวีปหนึ่งซึ่งคนยังไม่ค่อยพูดถึงคือทวีปแอฟริกาซึ่งเขามีความต้องการทางอาหารอย่างมากแต่บังเอิญเป็นประเทศที่อาจจะยัง ที่กำลังพัฒนาเช่นประเทศที่อยู่ในทวีปแอฟริกาด้วยตลาดใหญ่มากนะครับมีคนเป็นพันล้านคนนะครับตรงนี้เราต้องไปช่วยกันเปิดตลาดนะครับไม่ว่านายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทยจะชื่ออะไรก็ตามทีจากหนึ่งในสามเราแน่นอนครับเราจะไปเปิดตลาดตรงนี้นะครับ
ครับ ขอบคุณ
ผมว่าเรื่องหนึ่งมันมีวิธีการจัดการได้หลายวิธีไม่ว่าจะเป็นพลังงานทดแทนหรือว่าติดต่อหาซื้อแหล่ง พลังงาน
ท่านวรวัฒน์ว่าที่รัฐมนตรีไปด้วย คือภัยแล้งครับแล้งเนาะ ซึ่งตำบลแม่ป้าตำบลแม่เกิงนะครับ ส่งน้ำอะไรต่างๆนะครับ ฝากไว้ด้วยครับผมครับผม
ตอบทุกอันนะวันนี้อย่างวันนี้มาก็เจอความแปลกใจเหมือนกันว่าเขาปลูกส้มโอที่จังหวัดแพร่ที่ภาคเหนือผมนึกว่ามีแต่ที่นครชัยศรี ใช่ไหมก็เหตุผลหนึ่งที่ลงพื้นที่มาก็ มาขอข้อมูลนะครับจะไม่มีนะครับแต่ว่ายืนยันนะครับว่ามารับฟัง ปัญหาของพี่น้องด้วยความจริงใจแล้วก็จะเก็บไปหาทางออกมาให้นะครับของเราเนี่ยนะครับ จริงๆแล้วเราไม่ต้องไปลงทุนอะไรมากมาย ผมว่าพี่น้องประชาชนก็เพิ่มผลผลิตแล้วก็อยู่ดีกินดีได้พอ
ไม่ทราบว่ามีชาวเกษตรกรพี่ๆน้องๆท่านไหนครับมีคำถามหรือมีอะไรอยากจะฝากถึงพรรคเพื่อไทยไหมครับ
กลับมาอยู่ภาคเหนือครับ ผมกลับมา มีโครงการของท่านทักษิณนะครับผมครับ เพราะที่ดินเอกสารสิทธิ์ของผมไม่มีครับ ที่ดินที่บรรพบุรุษทิ้งไว้ให้ผมไม่ไม่มี
กลไกตลาดยางพาราครั้งสำคัญ ครั้งประวัติศาสตร์ ก็คือท่านเห็นว่าในโลกมันมีสามประเทศเป็นผู้ผลิตและส่งออกยางพาราเจ้าใหญ่ไทยอินโดนีเซียมาเลเซีย แล้วทำไมถึงให้ประเทศผู้ซื้อ เป็นคนกำหนดราคาเป็นคนสร้างกลไกราคาควรจะได้ นายกทักษิณบินไปจับมือคุยกับอินโดนีเซียกับมาเลเซียตั้งบริษัทร่วมทุนสามชาติเขาเรียกว่าเออร์โก้ แล้วก็ใช้บริษัทร่วมทุนสามชาตินี่แหละ ผลักดันกลไกราคาจากยี่สิบกว่าบาทสามสิบบาทเนี่ยมันทะลุหลายสิบและทะลุร้อยในยุคนั้นอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน หลังจากนั้นราคายางพารา ก็สูงขึ้นเป็นลำดับ ตัดภาพมาที่ยุครัฐบาลนายกยิ่งลักษณ์ซึ่งสมัยนั้นผมทำหน้าที่รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ราคายางพารามันวิ่งขึ้นวิ่งลงอยู่ระหว่าง แปดสิบเก้าสิบ บาท แต่ว่าพี่น้องชาวสวนยางส่วนหนึ่ง ก็มีการชุมนุมประท้วง เรียกร้องราคา ตั้งเป้าว่าจะต้องได้หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ขณะนั้นสถานการณ์ราคามันไม่เอื้อตลาดมันไม่หนุนนะครับราคามันไปข้ามเส้นหนึ่งร้อยบาทไม่ได้อย่างไรก็ตามเราก็ยันไว้ที่ แปดสิบ เก้าสิบ แปดสิบ เก้าสิบ อยู่แถวๆนั้นนะครับ จนหลังการรัฐ บางคนก็ถามผมว่าเอ๊ะแล้วทำไมตอนที่เขาประท้วง แปดสิบ เก้าสิบ ไม่เอาแล้วพอ สี่ ห้าโลร้อยทำไมเงียบผมก็บอกผมไม่รู้เหมือนกันนะครับ <laughs> แต่เอาละ พรรคเพื่อไทยมาคราวนี้นะยุทธศาสตร์เรื่องยางพารานะครับนอกจากสิทธิที่ดินทำกิน ซึ่ง พรรคมีแนวทางชัดว่าจะพิสูจน์สิทธิ์ด้วยกระบวนการอันเป็นที่ยอมรับในทางวิทยาศาสตร์ อันไหนไม่ขัดไม่ข้อง ต้องยกให้ประชาชนมีเอกสารสิทธิ์ ส่วนตลาดหันมามองประเทศไทยว่ายางพาราจะออกนอกประเทศน้อยและยิ่งน้อยลงทุกที เพราะว่าอินโดนีเซียกับมาเลเซียเดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนจากยางไปเป็นปาล์มเสียมากไทยกลายเป็นประเทศอันดับหนึ่ง ที่ผลิตแล้วก็ส่งออกยางพาราดังนั้นต้องช่วยตัวเองหาเรื่องการทุจริตที่มีการเอามาอภิปรายโดยฝ่ายค้านในสภาดังนั้นหนึ่งเพิ่มปริมาณการใช้ในประเทศสองครับ รัฐบาลต้องส่งเสริม การแปรรูปเพื่อเพิ่มมูลค่า มันอาจจะมีถึงขั้นตั้งนิคมยางพารา มันอาจจะมี การตั้งกองทุน ตั้งสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำให้กับเกษตรกร ผันตัวเองเป็นผู้ประกอบการ เอาองค์ความรู้ไปแปรรูปผลผลิตยางพาราแทนที่จะขายน้ำยาง ขายยางก้อนถ้วน ขายยางแผ่น ก็จะแปรรูป
นะครับ ขอบคุณนะครับ ก่อนจบครับขออนุญาตนะครับ ก่อนที่พี่แมวจะพาไปดูสวนนะครับ ขออนุญาตเชิญ พี่พี่สื่อครบไหมครับ เอาครับมา
แลนด์สไลด์เพื่อไทยทุกที่ ชีวิตดีๆเพื่อคนไทย
ครับสามร้อยเจ็ดสิบหกมันเกินครึ่งจากเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับ
อ่าขอเสียงหน่อยครับ พี่น้องขอเสียงหน่อย ขอเสียงหน่อย ที่นายกหน่อยครับ เสียงดังนะครับ ขอเสียงหน่อยครับ
ทั่วไทยส่งเราก้องไกลเพื่อไทยของเรา
สวัสดีครับ เบอร์ยี่สิบเก้านะครับ เบอร์ยี่สิบเก้านะครับ